สวัสดีครับพบกับเดทฮอนอีกแล้วนะฮะ เช่นเคยกับรายการ Live More Caster นะฮะ วันนี้เราก็จะมาชวนเล่นเกมแนว MMO RPG Action หน่อย อารมณ์เหมือนแบบ Diablo คนจะชอบเล่นอ่ะ เดินเข้า warp อะอเมซอนอะ Barbarian อะเกมนี้น่าได้อารมณ์แน่นอนภาพสวยการันตีด้วยรางวัลเกมยอดเยี่ยมปี 2015 เลยมาครับ พบกันกับเกม drakensang ฮะ มาครับก็เข้าง่ายๆครับเกมนี้เริ่มกันที่ Google นะฮะ พิมพ์เลย drakensang drakensang ฮะ ขึ้นเลย drakensang ออนไลน์ คลิกเลยเข้ามาแล้วก็กด Play Now เลยครับกด Play Now พอเรา set up เกมปุ๊บเข้ามาจะเจอหน้าเลือกเซิร์ฟเวอร์เลือกได้เลยครับ เลือกที่เขา recommend ดีกว่า คือมันจะทำให้เราเล่นแบบลื่นๆ ไม่มีกระตุกแน่นอน เกมนี้ก็มีอยู่4อาชีพนะฮะสำหรับ drakensang นะฮะนี่เลยอาชีพแรก Dragon Knight มีดาบมีโล่นี่ชัดเจนเลยว่าต่อสู้ระยะประชิดแน่นอน หลายๆเกมเนี่ยจะมีหลักๆคือ Knight Warrior Swordsman อะไรเพราะมันจะมีตลอดอาชีพแบบนี้ต้องมีเป็นตัวแท้งมันตัวชน ต่อไปครับเป็น Spellweaver ครับ ตัวนี้ไม่มั่นใจว่ามันพลังเวทอะไร แต่ที่แน่คือมันเป็นพวกสายจอมเวทแน่นอนใช้ skill ใช้พวกพลังธาตุเวทมนต์อะไรเงี้ย มันก็มีพลัง support ด้วย ต่อไป Ranger ครับ นี่ฮะนักธนูยิงไกลแน่นอนตัวนี้ ต่อสู้ระยะไกลครับ ต่อไปมือปืนตัวนี้ก็จะดูเป็นคนแคะหน่อยอะเป็นตัวละครที่ผมตอนเล่นเซิร์ฟไทยผมไม่เคยเจอนะ ถือว่าน่าจะมาใหม่นะ ดูแล้ว เราก็มาเริ่มตั้งชื่อครับ นี่ฮะ มาเลยชื่อนี้เดทฮอนนะฮะ เติมสัญลักษณ์เข้าไปหน่อย อันนี้มีปรับเพศได้นะครับ มีเพศชายเพศหญิง อันนี้อะไรครับ ethnicity อะไร อ๋อ เป็นหน้าตาสีผิว เป็นสีผิวอะไรอย่างนี้ ต้องคนดำฮะ นิก้า อันนี้มีใส่ผมด้วย เปลี่ยนทรงผมได้ ทรงเด็กพังดีกว่า หนวดแบบฮิปสเตอร์ พอเราเลือกได้ที่แบบเราต้องการแล้วนะ เรา create เลย เนี่ยแน่นอนนะเดทฮอนยังไงก็ใช้ได้ โอเคครับ มาครับ มาลุยกันเลย อันนี้เมาส์มันซูมเข้าซูมออกได้ เรามาดูให้ชัดเด็กพังเด็กพัง โอ้โห เมื่อกี้หน้าจอมันภาพแบบแต่งตัวกันอลังการมากนะพอดูนี้โอ้โหไอ้เหี้ยมือปืนเลยนี่ นายพรานชัดๆ เกมนี้มันเหมือนเกมเดียโบเลยอ่ะใช่ป่ะ เหมือนมิวด้วยอ่ะ คือแบบหลอดเลือดมันซ้ายสีแดงขวาสีฟ้ามานากับเลือดเนี่ย โอเค เราลองยิงก่อนเลย ข้างล่างนี้ก็หลอด EXP เอาแบบเลเวลเราจะขึ้นก็เพราะไอ้หลอดนี่แหละหลอดฟ้าเนี้ย ยิ่งเลเวลขึ้นมันแน่นอนเราก็ยิ่งเก่งขึ้นตัวละครเราเก่งแน่นอนเดี๋ยวผมมา เล่นให้จบสัก quest หนึ่งให้ดูดีกว่าเพราะว่าดูท่าทางแล้วเกมมัน เล่นแบบว่าโหยาวนานแน่นอนนะฮะส่วนใครที่คิดว่าเล่นคนเดียวไม่ไหวอย่าลืมนะครับชวนเพื่อนมาเล่นกันตอนนี้ผมได้ skill ใหม่มาคลิกขวาเขาบอกว่าคลิกขวาให้แล้วมันจะใช้ได้ skill นี้ กด S นี่จะดู skill เอาไว้ up แบบ up skill ได้นะครับว่าจะ up skill อะไรมีความพิเศษตรงไหน มีแบบ talent ก็คือทักษะติดตัวเปอร์เซ็นต์การคีเปอร์เซ็นต์การตีแรงเลือดที่เพิ่มเข้ามาอะไรเงี้ยตอนนี้แหละนิดหน่อยนะครับ วันนี้เน็ตไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะค่ายังไม่ได้จ่ายค่าเน็ตโดนลดโปร
ไอ้เหี้ยด่าทูหน่อยดิมันด่าแม่งทุกคลิปมึงด่าเน็ตไม่ค่อยดีครับไอ้เหี้ยพังทุกวันพังทุกเดือนพังทุกปีพังทุกแรมปีพังทุก15ค่ำเดือน11มึงด่าแม่งเลย3 2 1ไป
แต่ผมก็ยังเล่นนะ เกมนี้ในระยะยาวเนี่ยผมดูแล้วน่าจะแบบมา PVP กันแบบว่าเจอกันตาม map อะแล้วฆ่ากันเลยอะไม่มีแบบเกรงใจแบบเรียกพวกมาลุมตืบอะดูทรงแล้วน่าจะมันนะเพราะว่ามันมีอาชีพมัน support กันอยู่มาสู้กันมา fight กันมาช่วยกันหาของหา item ยัดของกันอะไรเงี้ยมาส่ง quest แล้วมี item พังด้วยซ่อมกันไปอันนี้คือระบบซ่อมอาวุธซ่อมของนะฮะถ้ามันมีการชำรุดผุพัง มาซ่อมได้ที่ช่างเก่ง อันนี้เป็นซื้อของครับอยากซื้ออะไรซื้อเลยปืนเปินอาวุธเนี่ยซื้อได้กับช่างเก่งก็มาส่ง
อะไร
quest ให้เราเรื่อยๆแหละดูทรงแล้วไม่น่าจะมีใครเล่นกับกูแล้วแหละไอ้เหี้ยอยู่คนเดียวมาตั้งนานแล้วเนี่ย
มึงเล่นกี่โมงไอ้สัตว์ตี
ไอ้สัส
4ไอ้เหี้ยพ่อมึง
ไอ้สัตว์ตี 4ใครจะเล่นกับมึงวะนอกจากคนดีดมา
เออบอกเลยไปแล้วนะผมไปแล้วไปเล่นกันแล้วกัน
โอ้ยน้องๆไปเล่นดูแล้วกันชวนพ่อชวนแม่ชวนพี่น้องที่บ้านเล่นเอาเพราะดูแล้ว4คนเนี่ยพ่อแม่ลูกพี่สาวได้แล้วครบเล่นกันสนุกแน่นอนครับ drakensang ออนไลน์ ไปเลยเล่นต่อละ